รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์นะผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎด้วยวิชานะครับโหราศาสตร์ผสมนะครับกับไพ่เทพฮินดูนะโหราศาสตร์จะเป็นการเดินนะครับที่ชัดเจนแน่นอนนะครับส่วน ไพ่จะเป็นการช่วยชี้แนะนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะทำจะเสริมเติมแก้อะไรก็ค่อยว่ากันไปนะเอาเรามาดูกันก่อนนะครับในช่วงเดือนมิถุนาชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเนาะจะวิ่งเข้าภพวินาศ นะครับนั่นหมายถึงว่าการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเสียหายแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยทับลัคนาก็คือมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่เนี่ยอยากจะบอกเรื่องอะไรนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะให้ชาวราศีกรกฎนะจ๊ะอ่ะผมได้ไพ่ใบแรกนะครับก็คือเอ่อไพ่พระศรีสีดานะครับเราจะสังเกตได้นะครับนะคือไพ่พระสีดาเนี่ยถ้าเราดูนะนะครับเห็นไหมมือใบหน้าท่านมือเห็นไหมที่จับนะแล้วก็หันข้างนะครับเห็นไหมนะนั่นหมายความว่านะครับการเงินของเราเองเนี่ยถ้าจะ ให้นะไม่ให้มันเสียหายมากนะคุณต้องรู้จักระมัดระวังนะครับแล้วคุณเองเนี่ยจะต้องรู้จักลูกล่อลูกชนนะพระนางเองนะครับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะเอามือมาบังข้างๆเห็นไหมเพื่อปิดบังความรู้สึกเพื่อปิดบังสายตาแต่ตัวเองยังชำเลืองมองนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยจะรู้เหตุการณ์ทุกอย่างนะครับว่าอะไรที่จะทำให้เสียเงินนะครับเสียทองคุณต้องรู้นะเพราะว่าการเงินของคุณเองเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะเสียหายในเมื่อเรารู้ว่าเกณฑ์เราจะเสียหายเนี่ยนะครับเราจะต้องวางแผนให้ดีนะครับเหมือนกับองค์ท่านก็คือนะปิดดูอันไหนจำเป็นก็ใช้นะครับอันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่าการเงินของเราเองเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะเป็นลักษณะประมาณนี้นี้เรามามองในเรื่องของการได้มาซึ่งซึ่งของบ้างเพราะว่าอย่าลืมนะว่าดาวพระศุกร์เราเองเป็นเจ้าเรือนลาภะมาทับรักนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองอย่าอย่าตรงเกินไปนะครับให้ยืดหยุ่นนะครับบางครั้งนะเขาตกลงมานะที่ราคาเท่านี้เปอร์เซ็นต์เท่านี้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วคุณยืนการว่าถ้าไม่ได้ตามนี้ไม่ได้สเปคอย่างนี้คุณไม่เอาเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทำให้คุณเสียโอกาส นะครับนะก็คือคุณต้องยืดหยุ่นเป็นเอาเป็นว่าอย่างนี้แหละหรือหรือศัพท์ที่ว่าได้ดีกว่าไม่ได้นะครับบางทีเนี่ยไปทำงานหรือเอ่อไปอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยแล้วเขาบอกว่าเนี่ยงานนี้ไม่ได้เท่าเดิมนะเนื่องจากว่าเกิดสภาวะเอ่อโรคระบาดหรือสภาวะที่มันโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะจากที่คุณเคยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อขอสักเจ็ดสิบห้าได้ไหมนะแล้วคุณแบบยึดมั่นถือมั่นไงไม่ได้ถ้าไม่ได้ร้อยก็ไม่เอาถือว่าเสื่อมเสียเกียรติเสื่อมเสียฝีมือไม่เอาอย่างนั้นไม่ได้นะไพ่เนี่ยเขาบอกว่าให้ดูสถานการณ์ให้เป็นนะตัวเองเนี่ยรู้ทุกอย่างเนี่ยแต่เราต้องประเมินให้เป็นนะช่วงไหนที่มันมันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้ทั้งระบบมันไม่ใช่ไม่ได้แค่เราคนเดียวนะแล้วเราไปยืนการว่าเราจะไม่เอาเลยอะไรยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่า ถือว่าพลาดนะครับอะไรประมาณนี้ก็คือถ้าเราคิดว่ามันยังพอได้อยู่ยังค่อยเป็นมีรายได้มีอะไรเข้ามาเราเอานะก็เป็นลักษณะประมาณนี้เอาละนะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของเรือนคู่ครองคู่ครองนะก็คือในในจักรราศีเนี่ยนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็คือดาวพระเสาร์นะครับเล็งลัคนาไอ้ตรงเนี้ยนะพบเรือนดีอยู่แล้วนะครับพบเรือนอยู่แล้วมีเกณฑ์ที่ได้คู่ดีอะไรดีนะแต่ก็อย่างว่าดาวเสาร์เล็งพินุบัติมันอาจจะมีเรื่องที่วิตกกังวลบ้างนะนิดหน่อยนะแต่ก็สามารถอยู่ในกรอบที่เข้าใจกันได้เดี๋ยวดูซิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองความรักกันบ้างนะครับนะเอาละนะขออนุญาตเปิดนะก็โอ้โหอันนี้คือต้องบอกเลยได้ไพ่ พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ คือไพ่พระพุทธเจ้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไพ่อภัยอ่ะ นะ คนที่ จะให้ความรักนะครับมั่นคงหรือความรักของเราจะสมบูรณ์นะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในเงื่อนไขของการให้อภัยซึ่งกันและกันแต่ในส่วนตัวผมเองนะผมคิดว่าอย่างนี้นะครับการให้อภัยเนี่ยก็จะต้องดูคนด้วยนะนะครับถ้าคนคนนี้นะเป็นคนที่เยียวยาไม่ได้เนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่าเราให้อภัยตัวเราเองดีกว่านะครับที่เราจะออกไปจากเขา เพราะอยู่แล้วก็ฉุดทำให้ชีวิตเราเนี่ยตกตกตกอะไรประมาณนี้นะครับผมมองว่าให้รักตัวเองนะให้มองถึง สิ่งที่เราเองจะได้รับหลังจากที่ไม่มีเขา นะและทำให้ชีวิตเรามีความสุขอย่างนี้ดีกว่าเมตตากับตัวเองนะนี่คือกรณีของคนที่เยียวยาไม่ได้จริงๆนะนะครับเช่นมีแฟนนะฮะขี้เหล้าเมายาติดยาเสพติดทุบตีไม่ให้เกียรติอะไรแบบนี้เราจะต้องทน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 อย่างเงี้ยนะเพราะว่าความเชื่อของผู้หญิงนะครับบางท่านนะก็อยากจะมีสามีเดียวนะต่อให้สามีจะเลวร้ายขนาดไหนร้ายกาจขนาดไหนฉันก็ถูกสอนมาว่าฉันจะต้องมีสามีคนเดียวนะไปตลอดชีวิตเขาจะทำยังไงก็เรื่องของเขานะไพ่ก็จะบอกเนี่ยให้สงสารตัวเองหน่อยไพ่ไพ่พระพุทธเจ้าคือไพ่เมตตาให้เมตตากับตัวเองนะอย่าไปทนอยู่กับ สิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยตกต่ำหาความเจริญไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยที่แบบแฟนยังพอดูดียังพอขุนได้บ้างนะต้องบอกว่าขุนได้บ้างและดีบ้างคุณต้องมีเมตตานะนะคุณต้องมีเมตตาคุณต้องให้อภัยแต่เราก็ต้องให้อภัยในมุมที่เราให้อภัยได้นะไม่ใช่แบบว่าโอ้โห เราทำให้เขาทุกอย่างและชีวิตเราอยู่ในความทุกข์อะไรประมาณนี้ผมก็ไม่แนะนำนะผมแนะนำในเรื่องของความเสมอภาคมากกว่านะเราก็ถามใจตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่นะครับได้นะก็ก็อยู่นะแต่ถ้าเกิดบางทีมันอยู่ไม่ได้แล้วมันมันไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องนะครับเลิกลากันไปนะคือเราเปิดได้ไพ่พระพุทธเจ้าเนี่ยคือเป็นไพ่ที่เข้าใจนะหลักๆเลยคือมีเมตตามีความเข้าใจ นะซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเขายังมีเชื้อดีอยู่บ้าง ขอให้เมตตาเต็มที่เลยแล้วเราก็จะกลับมามีความรักกันได้อย่างสมบูรณ์นะครับนะอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของเรือนการงานนะ นะครับเรือนการงานเนี่ยอย่างที่เราเห็นอยู่ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวอังคาร นะกัมมะกัมมะกัมมะทับลักเนี่ยงานเยอะงานมากงานดุเยอะแล้วยังกุมกับดาวอังคารที่เป็นลาภผลเนี่ยงานได้เงินงานเยอะเหน็ดเหนื่อยได้ละนะแต่ก็อาจจะใช้เงินเยอะนิดนึงแค่นั้นเองนะดาวหลายๆดวงดีนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวเรื่องของนะครับการงานเราบ้างนะอ่ะเรื่องของการงานนะ ได้ไพ่โอ้โหได้ไพ่พระพิฆเนศบอกได้เลยนะครับคิดเห็นอะไรไงโปรเจกต์อะไรไงทำให้เต็มที่เลยนะความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าแล้วนะครับคิดอ่านประการใดนะ ทำเลยนะความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าพระพิฆเนศเป็นเอ่อเป็นเทพเจ้านะฮะแห่งความสำเร็จนะครับแต่ท่านจะสำเร็จได้เราดูนะเราสังเกตเลยนะ เห็นไหม ขวาน ขวานนี่คือการต่อสู้อุปสรรคนะ นะครับเห็นไหมดอกบัว นะอันนี้ดอกบัว <laughs> นะอ่ะดอกบัวดอกบัวนี่คือปัญญานะนะครับนะรูปคำนี่คืออะไรสติเห็นไหมอาหารการกินนะทั้งสองข้างพร้อมสับนะนั่นหมายถึงว่าคุณเองนะมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานการงานการเงินเยอะแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของเหตุปัจจัยแห่งความสำเร็จก็คือนะคุณต้องมีความชำนาญการในสิ่งที่คุณทำคุณต้องมีช่องทางในเรื่องของการทำงานคุณพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาก็คือพูดง่ายว่าก็ตามหลักทั่วๆไปเนี่ยนะไพ่พยากรณ์ว่าชาวราศีกรกฎคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเรื่องของการงาน ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะจ๊ะเอาละนะก็อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะครับเรื่องของการงาน นะการเงินแล้วก็ความรักนะก็ประมาณนี้นะครับเอาละยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณาจริงๆนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะช่องผมเองนะครับก็ถูกปิดกั้นนะแต่ด้วยร่วมแรงร่วมใจนะครับของนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ช่วยกดเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขเก้าเลขห้าอะไรประมาณนี้ก็ทำให้ช่องของผมเองเนี่ยกระเตื้องขึ้นมานะแต่ก็ยังอยู่ในเรทที่จะต้องประคับประคองผมเนี่ยจะพยายามทำคลิปนะออกทุกวันเพื่อที่ว่าให้เรตติ้งไม่ตกนะเพราะว่าถ้าเผลอเมื่อไหร่นะขาดไปอะไรประมาณนี้คือตกกรูดตกเลยล่ะนะก็จะพยายามออกทุกวันนะครับอาจจะสองวันออกคลิปนึงหรือออกทุกวันอะไรประมาณนี้นะเอาละนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ